สวัสดีครับมาพบกันกับ Thasith Channel นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ เราจะมาสอนลบลายน้ำนะครับ โอเคนะครับ ลายน้ำนะครับก็คือตัว K นะครับ ข้างบนแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เรานะครับก็เอาวิดีโอนะครับ ที่เราตัดต่อแล้วนะครับ เอาไปเซฟไว้ในรูปภาพครับ จากนั้นนะครับเราก็กดวิดีโอที่กำลังจะลบลายน้ำนะครับ ให้กดตรงนั้นนะครับ แล้วก็กดตรงแก้ไขครับ พอเรากดตรงแก้ไขเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ให้เรากดตรงนี้ แบบนี้เลยครับ จากนั้นนะครับเราก็กดตรงนี้ พอเรากดตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ให้เรานะครับ เลื่อนมาแบบนี้นะคะ ตามใจชอบนะคะ มันจะมีเส้นอยู่ครับ จากนั้นนะครับ เราก็กดเสร็จสิ้นเลยครับ จากนั้นนะครับมันก็จะไม่มีลายน้ำเลยนะคะ แบบนี้นะครับ
สวัสดีครับ มาพบกันกับ Thasith Channel อีกแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเอ
ไม่มีลายน้ำข้างบนแล้วนะคะที่เป็นตัว K นะครับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ซึ่งใน